สวัสดีครับ วันนี้ ชวนป้ารัตนามากิน ต้มยำปลาช่อน ไข่ นี่เยอะเลย นี่มีน้ำซุป มีข้าวคนละถ้วยอ่ะลุยเลยป้ารัตนา
โอเค ลุย
ลุยเลยกินเลยครับกินเอาก่อนเลยป้ารัตนาก่อนเลยไข่ก็มี เนี่ย ไข่ก็มีเนี่ยจองไข่ไปเลยเนี่ย ข้าวสักหน่อย น้ำซุป
สุดยอด
ไข่ก็มี ป้ารัตนามา เยี่ยมที่บ้านครับ ตีลูกหายไม่มาวันนี้ ไม่เป็นไงตีลูกหายอ่ะ
มันไปธุระสิ
เหรอ
ธุระด่วน
เออ นี่ครับ ไอ้ป้ารัตนามาคนเดียว ลุยเลยเราสองคนนี่แหละ เดี๋ยวลูกโดดสักทีดิ
อร่อย อร่อยมาก
น้ำซุป ทีเด็ด ปลาช่อน
มันธุระอะไรมันเยอะแยะตี
เนาะ สดน้ำ
แซ่บเวอร์
ไม่ชวนพี่โนดมามั่งเหรอ
พี่โนดกับธุระเยอะ
หมอปลาอยู่บ้านก็
หมอปลาก็ธุระเยอะ ปวดธุระเยอะ
ไปทุบศาลเหรอ
เออ ไปทุบศาลนู้นศาลนี้ ต้องให้พระลงโทษ
เออ
คนพวกเนี้ย
ยกไปเลย
ที่
ยกไปเลย
สุดยอด
หมดก้างมันบอก
ไข่ กินไข่ที่ไม่มีก้าง
เออ ต้อง
ปรัตนาเขาว่างตลอด
ไม่ได้ไปทำงานใช่ไหม
ไม่ได้ทำงาน
ไข่
ว่างตลอดเดินสายกิน
เออ กลางไป มีอะไรวะเนี่ย มะเขือเทศเนี่ย กินไข่จะไม่มีก้าง ไข่เนี่ย นะ ยกเนี่ยตักเลย เอา
ไข่สุดยอด
โอ้ตัวลูกโดดไป3 เม็ดผม สุดยอดเลย
เอาขึ้นไปร้องไห้ไป
ช่อนหน่อยดิ
ไข่
ต้องเอาน้ำคลุกๆน้ำต้ม
น้ำต้ม สุดยอด
เปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยว จี๊ดแซ่บเวอร์
เผ็ดด้วยเลย ทั้งพริกป่นทั้งลูกโดด อาหารเมนูบ้านๆครับ <coughs> แต่ก็อร่อยมาก ไม่ต้องอะไรมากมายครับ
ถ้าอยากอร่อยก็มากินด้วยกัน
อืม อร่อย กินด้วยกันครับผม ไข่เนาะ มะเขือเทศ ยังไงอ่ะ
อร่อยสิ
อร่อยมาก ข้าวหมดแล้วครับ คลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามป้ารัตนาด้วยครับ
กดแชร์กดติดตาม
ขอบคุณครับ